ไปคุณลุงศักดิ์แล้ว
โอ้ ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งนะครับ
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยลุง
หลบเนี่ยปูนไปไกล
มันไปไม่ได้
ผมเอาไปหย่อนริมตลิ่งอย่างนั้นอ่ะ เอาไปหย่อนริมตลิ่งอย่างนั้นอ่ะ
ๆนะเก็บมาอยู่ขายใครเก็บมาอยู่นะ
ใส่ผมครับใส่ผม
รอดมารอดมานี่รอดมานี่
ไปเลยรอบนี้
ดูนะครับลุงศักดิ์กุ้งแห้งนะครับนานา ลุงศักดิ์กุ้งแห้งนะครับนานา ตัวนี้ ยังไม่ได้ปลดเลยนะ แกก็ยกไปเอาตัวที่สองอีกครับ
แน่นอน
หย่อนไม่ตัวใหม่
ข้าง
ก็โยนลงกันหน้ากันหมด
หย่อนให้แกตรงริมตลิ่งอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
7 โลแล้วมาจับตัวนี้อีกครับ
นะอย่าสะบัดนะสะบัด
ลุงศักดิ์กุ้งแห้งนะครับวันนี้
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยว
แกล้งเกิดได้นะครับ
พี่เดี๋ยวกดอันนี้ให้หน่อยดิ
ยกคันขึ้นยก
สาม นิด
ไม่มันติดไฟไกลแล้ว
คันขึ้นยกคันขึ้น
เอาดูโอเค
เอารู้แล้วเว้ย
ลุงศักดิ์กุ้งแห้งแกล้งเกิดครับวันนี้ เดี๋ยวเขาทำอะไรนั่งยองๆ ลุงจะยกคันขึ้นยกคันขึ้น
เอาไปเอา
ใจเย็นๆยกคันขึ้น
สวิงให้หน่อยดิเทกันนะลองสวิงให้หน่อยนะ
เดี๋ยวหาที่ตักก่อน
อยู่ปุ๊บมากินเลย อยู่ริมตลิ่งอ่ะ
เทเอาสวิงมา นะอย่าสะบัดอย่าสะบัด
ซ้ายกันขวาแล้วก็หลุดกันนะครับ ลุงศักดิ์กุ้งแห้งนะครับ
ใจเย็นใจเย็นผมใจเย็นครับใจเย็นไว้
ปลาอยู่ไหนทำไมลุงเอาคันไปลงน้ำยกขึ้นนี้ยกคันขึ้นให้มันหงายท้องตักเข้า
อ๋อ นี่อยู่ตรงนี้แดงเผือกเลยทีนี้
ลุงยกคันขึ้น ลุงจะตักแล้ว
เดี๋ยวเอาคันลงครับ
ลุงจะเอาปลาไหมยกคันขึ้นที ลุงจะตักให้ลุงจะกดอย่างนั้นเมื่อไหร่จะได้ปลา อากมาลุง ตัวที่สองของลุงศักดิ์กุ้งแห้งนะครับตัวแรกลุงศักดิ์ปล่อยไปลุงศักดิ์บอก ไม่เอาหรอก
ตักกุ้งแก้วเอาจากกุ้งแห้งเอาลงตามที่นายตักเอาลงตาม
คันไหม ย้อนโอ้เดี๋ยวไป มาแล้วครับแต้มสองของลุงศักดิ์
เอาลงดิเอาลงดิ
เอาลงไม่ได้เดี๋ยวมันเกี่ยวปลาจะมาลอย
จากตรงนี้ลอยไปนู่น
ย้อน พี่ย้อนพี่ย้อนพี่เอ้ยเอาไปเทียบ
หยดแล้วหยดแล้ว เอานี่เอานี่ไว้
สองตัวนี้
วันนี้กุ้งไม่เห่านะครับผม
5-6 โลครับเท่ากันครับสองตัวยังไม่ได้ปลดตัวหนึ่งนะครับ
กำลังจะปลดปลาเท่าสองมากินแล้วครับ ไอ้เจ้านี้เจ้านิว77นะครับ
ไปนะครับต่อไปนี้ได้ไป
โกวนะ 15 30นะครับ
ตัวที่สองของลุงศักดิ์นะครับวันนี้นะครับ <coughs> แกล้งเกิดได้สบายครับ ลุงทำไมลุงเฮ็ดจังซี่วะ
กินเลย
โอ้โหตอนแรกทุ่นอยู่นี่พี่น้องกันเลย
ลุงครับลุงลุงเฮ็ดจังซี่วะลุงไหม
มันไหลออกไป
ดูดิแปดเลย
โอ้ลุงจะดึงซี่ลุง
เอาให้ลุงได้บ้างครับวันนี้
ลุงกลับบ้านเถอะพอแล้ว
ครับครับตัวแรกนะตัวแรกนะเล่นเบ็ดผมง้างไปเอาไม่ได้ตัวนี้หย่อนติดตะฝั่งนะครับ
อะไรแล้วพี่ขับอีก
ตัวแรงงาน
พอน้ำเข้าข้างฝั่งนะครับ ลงติดชิดไม่เกินศอกเดียวนะครับโดนเลย
โดนเลยเหรอครับ
โดนครับโดนสองตัวติดเลย
โอ้ลุงหากินใกล้ตลิ่งนะ
ลงคนตัวเตี้ยลงน้ำลึกไม่ได้ครับต้องกินต่ำ
โอ้ประมาณนี้นะครับ
น้ำมันเข้า
ลุงกุ้งแห้วนะครับ
ถ้าลุงได้ตัวสงสัยจะโดนนะครับโดนแถวนี้แหละครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป กูหน่อย ที่ไลฟ์สดอยู่
ลุงไม่ต้องมาเถียงผมนะผมไม่ได้ปลาหัวร้อนนะ
อย่าเพิ่งหัวร้อนใจเย็นๆ
ไอ้ชินจังบอกโอ้กูเสียดายมันไปงานแต่ง
มันแต่งงานเนี่ยไม่ใช่งานแต่งมันแต่งงาน
บอกเสียดายเลยครับบอกชินจัง
มันแต่งเนี่ยล่ะ
ใช่ประเทศลาว
ไม่ได้ไปงานแต่งงานแต่ง
โอ้ตาย
ลุงกลับบ้านเลย
อะไรอยู่อะ
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว
โดนอยู่คนเดียวเราไม่คิดจะดูเบ็ดด้วยนะ
โอ้โห
ลงปุ๊บกินปั๊บเลย
ยำไหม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 พอ เอาที่ตังมา
หันหลังนิดเดียวอ่ะ
ตักมันไม่โดนล็อกยกขัน
จากไปหลังบ่อเลย
ไปนู่นเลยไปท้ายบ่อนู่นเลย ไปไม่ได้นี่ 4-5 คันวางเต็มอยู่
ยกขันขึ้นยกขันขึ้นจะกดขันน้องขันจะได้ปลานะ
ไม้ที่3นะครับติดต่อกันตรงนี้ครับประมาณ1 ศอกตีลงไปนะผมวางแป๊บเดียวนะครับ เห็ดขึ้นอยู่หลายตัวหายหลายอันนะ
โอ้ยก็บอกว่าให้ยกขันขึ้น ยกให้มันลอยมันอ้าปากแหมยกให้มันน่ะยกขันขึ้นเลยจังซั่นล่ะยกขันขึ้นจะกดลง ยกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ยกขันขึ้นมันกดลงเมื่อไหร่มันถึงมาได้
ขอบคุณครับไม้ที่3มาแล้วครับขอบคุณนะครับ
เอาไม่ก็แล้วโอ้
ไปนู้นไปนู้นเลย
เนี่ยกัน
เอาไป
เอาไป
น้ำลุกขึ้นนะ
นาเดินตรงนี้
ออกไปข้างนอกเลย
ออกไปนอกเลย
เก็บสายหน่อยครับเก็บสายกันหน่อย
สามจะใครขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนเลย
เก็บสายกันหน่อยเก็บสายกันก่อน
เดี๋ยวเข้าไป
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
เดี๋ยวไปต้องไปไกลมันจะไปนู่นนะก่อนตรงนี้ย้ำไว้ตรงนี้ไว้ย้ำไว้
เอาที่ตังให้เขาหน่อยเอาที่ตังหน่อยดิที่ตังให้เพื่อนหน่อยดิโอ้โห
อย่าใจเย็นใจเย็น ย้ำไว้ย้ำไว้
น้ำขึ้นจะเลย
ย้ำไว้ย้ำไว้กดลงกดลง
เจออยู่
อะไรวะ
กดลงกดลงกดลง กดมากดมา ลองทำไว้ น่าจะเอาไปไกลย้ำไว้ย้ำไว้
โอ้ย หายเหนื่อยรอพี่ให้หมดเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นไป
ผมซื้อมาวันนี้น่าจะโลละประมาณ500 600แหละ
ไปหลังไปนู้นอย่าให้มันเข้า เอาอีกแล้วอีกแล้วเอาเดี๋ยว
เอามาดิวะ
เดี๋ยวใจเย็นไปทางนู้นไปนู้น
ตัวคนละตัว
เอาคนนู้นใจเย็นไม่ต้องอัดมากไม่ต้องอัดมากดังมายังไว้ ใจเย็น เฮ้ยอย่าวางทางนู้นนะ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 อุ้ยนะกดระวังมันจะเข้าไปหากันนะย้ำไว้ ย้ำก่อนนะ ระวังข้ามระวังข้ามนะน้ำรีบอัดเข้ามาระวังมันจะไปพันกันถ้าพันกันหมดโอกาสนะบอกให้เลย น้ำรีบอัดเข้ามา ไปทางนู้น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 
โอ้ยอย่าพันกัน
เอาขึ้นทีละตัวก่อน
ไปทางนู้น ออกไปทางนู้นแยกไปแยกไป
เอาขึ้นทีละตัวเอาขึ้นทีละตัวเอาบอกเขาลุงแล้วครับทีนี้ครับ
นะเดี๋ยวรีบมานะรีบมา
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนที่ไม่ต้องรีบนะ
เชิด แค่คัน
เลี้ยงไว้ก่อนเอาตัวน้องขึ้น
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
ใจเย็นใจเย็น
เอาสวิงมานี่สวิงมานี่
ระวังไว้ใจมันเข้ามาหากัน
ก็ไม่รู้ หน่อย
ฟังไว้ใจมันเข้ามาหากัน พยายามมาออกออก
ในรถเดี๋ยวไปเอาสวิงก่อน
กลับมาแล้วมา เดี๋ยวมา
ลุงศักดิ์เอามานี่เอามานี่ก่อน
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน
เอาขึ้นมาหนึ่งเอาตักปลาเขาหลุดอีก
ไม่ดูดิเอายกขึ้นยกขึ้นก่อน
เดี๋ยวจะหลุดนะคิม
ยกกันก่อน
เอาคิมมาหน่อยจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวใจเย็น
ขอบคุณครับลุงศักดิ์
คิมมา
ใจเย็นเย็นไหม
ขอบคุณครับลุง
มีคิมไหม
โอ้โหสามทางด้วยดิกดไม่ได้
คิมมาหน่อยคิมมาหน่อยคิมมาหน่อยมีไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะสามทางเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับลุงหมดแล้วหมดแล้ว
นี่เหรียญอย่างเดียว
นะ
เดี๋ยวเอาคิมนี่ลุง
รอดแล้วนะครับ
นี่ใช้ไม่เลยนะ เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา
เดี๋ยว
เฮ้ยครับ
เอาถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
ช่วยพี่อยู่
อันนี้คนช้อนปลานะครับ
ได้อยู่ได้อยู่นี่
สองสามตัวขึ้นมาติดๆนะครับตามลงมาสองไม้แล้วนะครับโอเคครับ
โอ้โหสวยมากเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปเดียว มาถ่ายรูปให้ยกขึ้น ฮะ
นี่คือไปหาสามทาง ถ้ามันติดเข้าเนื้อตัวเองจะลำบาก
ยกขึ้นหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะ พี่
ลุงไม่ค่อยอยากใช้สามทางนะโดนเข้ามาแล้ว
เบิ่งปลาหน่อยอย่าเพิ่งแกะ
โดนมานั้นนี่วันนั้นโดนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทะลุนี่เลยนะ
อ๋อ
ทะลุเล็บทะลุองค์นี่เลย
อ๋อก็ปล่อยไว้เลยครับลุงเดี๋ยวพอมัน
ไม่ปล่อยนี่นะ ไม่มา
เนื้อมันเปื่อยมันก็หลุดครับ
นะ แกกระชากทีเดียวออกเลย
ขอบคุณครับลุง สุดยอดครับ
นี่คือสามทางคือไม่อยากบอก
เอายกก่อนยกก่อนพี่นนท์ยกหน่อย
เดี๋ยวนะ
ยังไม่เอาปลาใหญ่
นะขยับไปทางโน้น
ลืมไปถ่ายรูปเลยเมื่อเช้านี้
เดี๋ยวมันจะโดนมือเอา
ระวังเบ็ดมันดีด
วาง เอาไปออกห่างๆตัวคนก่อนเดี๋ยวสะบัดให้
นี่ครับ
ทางนี้ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
เฮ้ย ครับได้แล้วนะครับ
น้ำตาจะไหล
กุ้งไงลุงศักดิ์
นี่เอาได้จับอย่าจับ
เดี๋ยวให้วิ่งก็ได้เก็บมา ไปดีเลย
ได้ไหม น้ำมีประจำนะ พี่ตังไปไหนอ่ะใจเย็น
มานี่แล้วครับอ้าว
จับไว้ ขันตัวเดียวขันครับนั่นเห็นไหมใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาลงไปก่อนใจเย็นเดี๋ยว
ให้เขาปลาก่อนให้เขาปลา
ให้เอาไปก่อนอย่าเพิ่งเอาพันไปลงเดี๋ยวมันจะพัน เฮ้ยกด
กินเหรอ
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
วายเลยอีกแล้ว
เดินมาตรงนี้
ซ้ายขวาดี
เอาไป
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ชาวบ้านเขาอยู่แอล
เอา
เก็บไว้
ปลาหุ้มเลยเอา
กดไว้กดไว้กดไว้เดี๋ยวกดไว้ก่อน ยกยกกัน
ปลาคอง ปลาเข้ามาปลาคองเยอะตัวนี้
ยกยกยก
นะ
ให้มันอยู่ก่อน
ตัวแรกเอาก่อนนะตัวแรกต้องเอาก่อนโอ้โหตัวหน่อยนะตัวใหญ่ไม่คุยคุยตัวเล็ก
ยกไว้ยกไว้ แต่มันอ่อนด้วยดิ
โอ้ยรอดแล้วครับ
ตัวไม่คุยนะคุยไม่ได้
ไหนสวยสวยไซส์2 กว่า อ้วนตึ๊บเลย
คืนไม่คืนยุ่ง เลยเมียปลาเปล่า
โอ้โหนี่มันมีรูไหมเนี่ย
จะหย่อนตรงไหน
เกี่ยวละสองอันเกี่ยวละ
วัดเลยนะ
เอานะไฟนี้ผมก็เอานะ
ขึ้นมานะขึ้นมา
เล่นเลย
เข้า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  ปลา
ปลา
ลากปลาเลยหน่อย
ออก
ปลาใครวะ
ปลาไม่ได้ปลา ออกได้เลย
ปลาเขานะ
นะ
แกะเชือกไว้แกะเชือกมาทางนี้ดิแกะเชือกข้างบน
ขาด ไม้มันรอดไม่ได้นะ
แกะเชือกแกะเชือกแล้วมันพุงทางนี้
จับเชือกข้างล่างก่อนนะก่อนปล่อยอ่ะ
นู่นเอาไปผูกข้างหน้านู่นยกไปเลย
ถูกหน้าท่อเลยอ้วนนู่น
นู่นข้างหน้านู่นเอา ไอ้ของเลย บอกว่าอย่าเอาไปเยอะ
โอ้ ใหญ่นี่เหรอเว้ยตัวเล็ก
ปึ๊บฟังทางนี้เพิ่งขึ้นเมื่อกี้นี่นะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
นะ
เออเพิ่งได้เมื่อกี้นี่
โอ้ย
สามตัวซ้อนหนึ่งของแกคนเดียวเพิ่งขึ้นเลยเออที่ผมไป
นะ
จ่ายตามกลับมาเนี่ยแกสามมาให้
เนี่ยนะ ใส่เมียเจอดี
ใช่ เมียเริ่มดี เนี่ย
ก็
ทีเดียวเลยแป๊บเดียวเลย
นี่นะ
เออเมื่อเช้าเนี่ยไม่กินเนี่ยเพิ่งมาได้เนี่ย
เอาว่ะ
ไป
มันก็เลยว้าวุ่นตรงนี้ไง โอ้โห
เวลาเปิดน้ำเงี้ยปลามันจะเข้ามาเล่น
แรงไปเปล่า
เหมือนจะเร็วไปนะ
เอาปิดไปไว้แผ่นนึงหน่อยน้ำเร็วไปเปล่า ปิดไว้หน่อยมันลง
เดี๋ยวไหม
เออปลาไหลมันแรงเกินปิดไว้หน่อยแผ่นนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะทำไมอะแผ่นเดียวมันต๊อกต๊อกต๊อกเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันไหลแบบ พอพอพอเออแค่นั้นนะ
เนี่ยกำลังดี ได้เอียง
เดี๋ยวมันรักอยู่ห้องน้ำ
โอ้ยแค่นี้ ไปนะเอาหายก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาช่วยเอาอย่าเพิ่งถ่าย อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ยก
โอ้โหตายแล้วเป็นเรื่องอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงนะ มาตรงนี้ก่อน
คันนี้ของใครเนี่ย
ของใครแล้วกันนี้เนี่ย
เก็บ
นะใจเย็นนะใจเย็นเอาปลาก่อนอย่าเพิ่ง
เดียวบันเทิงเลย
ตัวใหญ่ด้วย
ปล่อยปลาก่อนนะ
ลากกินของใครไม่รู้ ของผมครับ
ใหญ่ซะด้วย
เอาลงล่างลงล่างลงล่าง ลงล่างลงล่าง
ดีนะผมเดินออก
พี่คุณจะไปไหนล่ะ
เดินออกเมื่อกี้นึกว่าปลาไปกินมันจะอยู่ทำไม ไม่ใช่มึงโยนมาตอนนี้ปลาอยู่นี่เว้ยเดี๋ยวไปนู่นเลยเดี๋ยวไปนู่นเลย
ทำไมนะของน้ำมันอยู่นี่ ใจเย็นนะเอาปลาขึ้นก่อนช่วยกันก่อน อย่าเพิ่งล้างไอ้พวกอย่าเพิ่งล้างปล่อยสายออกอย่างเดียวไอ้พวกนั้นอย่าเพิ่งกอปล่อยสายหน้าปล่อยสายหน้าอย่างเดียวไอ้แกปล่อยก่อน อันนั้นน่ะของน้านะเดี๋ยวเข้าไปนะ ใจเย็นใจเย็น ใช้วิธีเดียวต้องตัดนะเดี๋ยวเราตัดใครวะนิดมึงตัดให้เขาหน่อยดิ มันติดปมย่องไปดูให้เขาหน่อยดิโอ้โหพี่ตัดเฮ้ยมึงไม่ดูลูกค้าพี่เขา
อย่าพูดอย่างนี้สิ เขาก็ช่วยกันอยู่
ไปช่วยปลดเขาก่อนพี่ มันไปไม่ได้ ขาดนะ เขาหน่อยเขาเป็นคนแต่เขาจะซื้อเขาต้องดูแลลูกค้าหน่อยพี่เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวให้ดูต้องตัดกันอยู่แล้วล่ะเพราะยังไงมันต้องตัด
ปลาอยู่เส้นไหน
อยู่ที่นี้เดี๋ยวค่อย แอดไลน์ก่อน
คันนี้ของใครเนี่ยคันนั้นของใคร
แอดไลน์
นี่ของใคร น้าต้องมาตรงนี้ ใจเย็นนะใจเย็นนะต้องใช้มือละ เอาเข้าตรงนี้ได้ไหม
เป็นไลน์ให้
ฮะ ใจเย็น
ของพี่โต
ไม่เป็นไรก็ขอเอาตัวปลาไงพี่โต อันนี้ของใครวะเนี่ย เรามาพันนี่คันนี้งั้นเนี่ย เอาต้องมาทางนู้นเดี๋ยว ใจเย็น เนี่ยมันตกอยู่สดไม่เหมือนเนี่ยปลอมมันกินแล้วต้องช่วยกันเอาออกก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นให้ลอยไว้ลอยไว้ลอยไว้ลอย จับมือกันเองสิจับจับไว้ หย่อนลงโอเค ก่อนอื่นนะเดี๋ยวนะเก็บปลาก่อนนะเพราะช่วยเขาปลดตรงนู้นก่อนเพราะว่าเราเป็นคนพันเขา เก็บปลาก่อน เอาปลาออกแล้วเก็บปลาแล้วกลับไปช่วยปลด
ตัดเลย
สองตัวนั้นนะ
ลอกเริ่มกดขานิดเดียว
เดี๋ยวมาแลกกันนะ ปลาเล็กปลาเล็กเลยยกทีเดียวนิ่มเลยบินเลย
สามตัว
วุ่นวาย ว้าวุ่น
อืม
แล้วเดี๋ยวอยู่ไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้คอกวัวที่น้าว่ามันอยู่
ของคน
อยู่คลองโคนนะ
ใช่
ขอดูนะครับขอดูหน่อยโอ้โหนี่นะครับ
ของคน ทักมาถ้าอยากไป
สุดยอดครับนี่ฮะ อือหือ
ครับผม อยากได้ตัวอย่างนี้อร่อยดีพี่เดชก็ชอบปลาคงเข้ามา
อืม
เพื่อนนั่งใกล้มันไม่กินเลย
อ๋อน้าคนนี้ที่ตีกัดอย่างเดียวครับโอ้โหกัดแต่น้ากับ
กันคนเดียว
น้ำหมานะ
สงสัยซื้อกุ้งคนละร้าน
อ๋อใช่
กุ้งคนละร้านเหรอ
ครับผม
อ๋อ
กุ้งลุงสั่งนี่ไม่ดีนะเหี้ยวนะ
อ๋อ
หันข้างหันข้างไป
อ่า
อีกทางนึง นั่นแหละ
อ่า ขอกล้องนี้ขอนี้เลยโอเค ครับผมไป
เอา
เอามาดิขึ้นมาดิขึ้นมา
อันนั้นของใคร
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวปลดตรงผมก่อนผมไงสุดผมไงสุด เอาที่ ทีละอย่างทีละอย่าง
หมดยัง
เอาทีละอย่าง
รอดไปยัง
น้ำมัน เดี๋ยวปลามันจะกลับมาแล้วนะ
อะไร
เอา
จะมือให้มันกลับดิให้มันไปก่อน
จับคันนู้นมา จับคันนู้นมา
ยกขึ้นนะคันนี้ไม่ติดอะไรยก
อ่ะ ไม่เป็นไรมาไปข้ามไป
มา
เดี๋ยว เอาข้ามมาได้ไหม
เนี่ยปลามันข้ามมานี่แล้ว
อ๋อข้ามมาแล้วเหรอ
ของนายเล็กเปล่า
ก็ผมบอกแล้วให้เขาไปนู้นเลยตะกี้ เอาแล้วตอนนี้งานบันเทิงแล้ว
หมดเลยเนี่ย หมดเลย
แล้วดิวเอามาสนุกให้มาดิวเหรอ
หาปลาให้แล้วดิว
ทำไหนทำนั้นนะ ใช่ แตกกิโลแตกเลยแก
สองตักแล้ว
เอาไปเถอะ ได้หลายตัวแล้ว
เอาทีนาดิว
เอาไปผมได้หลายตัวแล้ว
เดี๋ยวผมทีหลัง
ลงมาลงมา
กดปลาก่อนกดปลาก่อนกดปลากดปลากดปลา
เข้าฝั่งแล้วเหรอ
ค่อยๆกอไป กอไปหน่อย นะ
ของกินบานเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้ยกเหรอไม่ของผมยก
นี่นะครับ นี่มาตกปลาจริงๆนะครับ ตกปลาคือการพักผ่อนจริงๆนะ โอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โหไหนไหนไหนครับ
หนักเลยกับเบียร์
กับแก้มมันไหนครับกับแก้ม
โอ้เยอะมากนิดเดียวแต่ว่า
ซื้อมานิดเดียวครับ
ปากหอมคอ
ใช่ครับปากหอมคอครับ
เนี่ยแก้ว
นี่ซีฟู้ดนะครับ
ซีฟู้ดมี
กุ้งลุงศักดิ์นะครับอร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากครับ
ปลาไม่ต้องกินแล้วคนกินหมดเลย
น่าอร่อยดีไหมทำแถบ
โอ้โหนี่นะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
โอ้โหอร่อยมากกุ้งลุงศักดิ์ครับ
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม
อร่อยนะ
นี่ครับ กุ้งลุงศักดิ์ครับไม่ได้ซื้อมาตกปลานะครับนี่ซื้อมานี่แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนี่นะครับนี่ครับ
เดี๋ยว
ปลาเป็นเลยปลาตัวเล็กไปเปล่า
อันนี้ลุงศักดิ์เขาตั้งใจหรือเปล่าว่าจะต้องมาให้กิน
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
หรือมาตก
เขาขำๆกันเล่นๆเดี๋ยวต้องมีคอกระพงอ่ะ
มา
ไหวไหมเนี่ยมาถ่ายก่อนโดดมาถ่ายก่อน
เดี๋ยวเข้าไป
เอาไงกับชีวิต
รวม
เห็นไหม
ปลาก็กินโทรศัพท์ก็จะถ่าย
มาแล้วเกียรตกมาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งพี่ผู้ชาย เอาเฮียแจ๋วโถหน่อย เอาพี่มึงเห็นไหมเห็นตัวเนี่ย
ขยับเข้ามาครับ
เห็นหมดไหม
เห็นหมดเห็นหมดเลยแต่ว่าไม่เห็นผมคนเดียว
มา
ไม่เห็นเห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วไม่เห็นผมคนเดียว
มา
ด้านนี้นะ
ไปนั่ง
เมื่อกี้ใครรู้
รู้ว่าเป็นเรากระโดด
ขนมนี้ ลุงทำอะไรครับ
ได้ครับ
ลุงทำอะไรเนี่ยครับ
ตกปลา
ใครเปิดเบียร์ไม่ได้
โอ้โหนี่ครับกุ้งลุงศักดิ์ครับ นี่ครับในเมื่อปลาไม่กินเราก็ชำแหละมันโดยการกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
วันนี้เหลือโล
ลุงศักดิ์อภินันทนาการนะครับเหลือให้น้องๆได้ชิมครับ
ช่วยแก้ข่าวเลย
แก้ข่าวครับ คืออย่างนี้นะครับ
คือ
วันนี้มาตกทริปของวิทยานะครับ กุ้งสัตว์กุ้งแก้วนะครับมาส่ง
กุ้งแก้ว
นะครับ ได้
ทำไมมีแต่คนชอบลุงศักดิ์ครับ
คือว่า
ลุงศักดิ์กุ้งแห้วเยอะครับ
คือว่าลุงศักดิ์เป็นคนที่ว่ายังไงก็ได้นะครับลุงศักดิ์ไม่เคยใส่ร้ายคนอื่นเขา พูดตรงๆไม่เคยพูดนะแต่มีคนใส่ร้ายลุงอยู่แต่ลุงไม่เอ่ยนามนะครับ วันนี้มาร่วมเพื่อนๆในทริปของวิทยานะครับ ที่เราถ่ายรูปหมู่กันไปเนี่ย ก็คือเป็นหลักฐานที่ทุกคน
เอาไว้สู้ในชั้นศาลนะครับ
ครับ ท่านเปาอาจจะอนุญาตให้คุยกันเนาะ
วันนี้ผมแห้วครับ
วันนี้แห้ว
แห้วได้ไง
แต่คืออย่างนี้ครับ
แห้วได้ยังไง
อันนี้คือไซส์มันธรรมดานะแต่ไปยิงไซส์มันประมาณ40ตัวโล ใหญ่กว่านี้อีกเยอะนะแต่นี่เราสำหรับวันนี้เอาโอเคมีน้ำจิ้มแล้วก็มีเนี่ยนะ
โดยเฉพาะเวลากินกับซีฟู้ดอร่อยมาก
ครับถ้ายังไงก็สนับสนุนลุงศักดิ์หน่อยนะลุงศักดิ์ขายทั้งกุ้งแล้วออกนะครับออกซิเจน
ลุงศักดิ์ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
0873296491 ครับ ติดต่อทางหน้าเพจแล้วก็ add เข้าไปที่ของลุงศักดิ์ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
คิดตักความสนุกใน
การความสนุกในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็พูดง่ายๆว่าพวกเราน่ะ อายุใกล้เลขเข้าไปแล้ว
เลข2
เลข5ยัง57นะครับพวกเราได้อาวุโสและอาจจะเป็นรุ่นน้องรุ่นหลานแล้ว
ครับครับ
โอเคก็คือว่าทุกคนก็มาในสายนี้
ค่อยๆย่างเด้ออย่าเฝ้า
สาย fishing นะทุกคนเข้าใจกันอยู่นะครับคือพูดง่ายๆว่า เนี่ยเรามาในจุดเดียวกัน
คนละจุดไม่ไปก็
เข้าใจกันนะครับแล้วเราก็อย่าไปแบบบางทีปลาไม่กินบ้างอะไรไม่ว่าอย่าไปว่ากัน นะครับ
นะครับอันนี้ไปได้ตรงไหนนะครับ โอ้โห
ตัวนี้หัวบ่อครับ
โอ้โหนี่
หัวบ่อ
รอดนะครับรอดนะโอ้โหนี่ ดูไซส์โอ้โห นี่ไซส์ใหญ่แล้วดูคนกับปลา โอ้โหแน่นอน
ที่ของนายวิทยาครับ
รอดครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ
ครับผมครับผม ครับ ก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ได้กันหอมปากหอมคอนะครับคนละตัวสองตัวนะครับ แต่ที่ได้มากกว่านั้นคือมิตรภาพของ นานักตกปลานะครับ ครับเจอกันโอกาสหน้านะครับพบกันใหม่
ดูไม่ถอย
นี่ครับ
ตกปลาไม่ได้มาแต่ได้ปลา
อันนี้คือโลเท่าไหร่
นะ
ครับลากันก่อนครับก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เจ๊ขอต้องแข่งให้หน่อยด้วยครับใส่ไม่ใส่ปลาด้วย ใส่ปลามีใส่ปลามี
ตอนนี้ป้าทำอะไรอยู่ครับ
ทอดปลาทูน่าอยู่ให้เพื่อนพี่ๆกินเดี๋ยวใส่ดอกพริกหน่อย รสนิดนึงอร่อยมาก
ป้าทำมานานเลยครับ
ทำมานานแล้วเนี่ยอาชีพนี้ขายปลาด้วยขายปูม้าแกะด้วย ปูม้าแกะปลาเอกอ่ะ กรุงเทพอ่ะออฟฟิศอ่ะขายหมดเลย ใส่สี่ใส่สามใส่หก ชื่อปลาเอกอ่ะรู้จักหมดเลย
ปกติออเดอร์เยอะไหมครับป้า
ออเดอร์มีสั่งได้ตลอดเลย สั่งได้ตลอดปูม้าแกะทุกปลาสดปลาเรร้านอาหารสั่งได้หมดเลย ปลาจักรผานปลาลิ้นหมาปลาอินทรีปลาแดงปลาต้องมองปลากระเบน ปลากระบอกปลากด ทุกอย่างละสั่งได้หมดเลยพร้อมส่ง
เห็นแล้วน่ากินมากเลยนะครับ
ฮะ เดี๋ยวย่างต้องดอกพริกหน่อยกระเทียมหน่อยใกล้สุก
ครับ
น้ำจิ้มก็อร่อย
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันอีกทีนะครับ
เพราะอาชีพที่ทำมานานแล้วเปิดร้านอาหารอยู่กรุงเทพ
ดูครับ น่ากินมาก
อร่อย ปลาทูน่า
แล้วที่ บริการสุดยอดมาก
เรื่องหัววาง แต่เบียร์หมดบอก
บอกให้ไปซื้อเอง
เดี๋ยวซื้อให้เรื่องหัววาง
ปึ้ง
มีอะไรบ้างนะครับ เมนู
เมนูก็มีปลาทะเล
ปูด้วย
สายยามีปุเรไข่
สายยามีปูเรไข่
มีปลาพงตัว3-4 โลมีปลาทุกชนิด10 อย่าง15 อย่าง
แล้วแต่จะสั่งอ่ะ
แล้วสั่งมีหมดมีหมึกมีกุ้งมีปลา
มีเบอร์ติด
อะไรครับ
ของเด็ด
ชื่อปลาเอกอ่ะ
อ๋อเบอร์ติดต่อครับเบอร์ติดต่อ
081 435 88996
ครับผม
ของเด็กคือปูแกะ
โทรมาสั่งได้เลยนะ
ได้เลยนี่ร้านอาหารสั่งอยู่เที่ยวหมื่นกว่า
โอเค
น้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มเด็ด
น้ำจิ้มเด็ดอร่อยมาก
น้ำจิ้มที่เรากินนี่แหละ
มี
จิ้มนี่สุดยอด
ปูม้าแกะ
นี่คือน้ำจิ้มของไปครับ
มีปูม้าแกะกล่องพร้อมทาน
ครับผมฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงเบอร์ไว้ให้
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลองมือกระดาษ
อ่ะมา
ลองมือกระดาษอะไร
ครับ
ขอสักนิดครับ
ไปกุ้งเยี่ยวกุ้งเยี่ยว
ทำไป
กุ้งเยี่ยวกุ้งเยี่ยว
กุ้งแก้วเคี้ยวแล้วดี
กุ้งแก้วนะครับ วันนี้ก็ออกมาจากบ่อแล้วก็มานั่งที่บ้าน
กุ้งแก้ว
ลุงเจ้าของบ่อนะครับ
กุ้งแก้วกุ้งแก้วกุ้งแก้ว
วิทยาใส
วิทยาก็เจ้าของบ่อ
แล้วนี่บอกว่ากุ้งแห้วอะไรสักอย่าง
เขา
กุ้งแห้ว
เจ้าของบ่อทอดปลาให้กินเลย
ชัยก็พูดไป
ดีครับ
บอกกุ้งแห้ว
เราก็อยู่ในทีม
น้าเขาจะขายตลอดครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่อ่ะเจ้าของบ่อ
สุดยอดนะครับเนี่ย
เดี๋ยวผม
นี่น้ำจิ้มก็ให้มาแล้ว
ผู้ใหญ่ก่อนนะ
น้ำจิ้มให้มาแล้ว
ผู้ใหญ่
ให้หัวเลยฮะ
เอาหัวมาดิ
โอ้ย มันไม่มี
ผู้ใหญ่ต้องกินตอนนี้เลยนะ
มาเลย
ร้อนชิบหาย
ผมแย่เล่นอาชา
ไม่เอาแล้ว
แย่แย่
ร้อนร้อน
แย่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 
ร้อน
นี่มีจานมาแล้ว อุ้ยจานสวยด้วย
นี่ครับเนี่ยคนสวยประจำบ้าน
เจเจ้าของประจำบ้าน กลุ่มขี้เมาครับกลุ่มขี้เมา
และคนนี้ก็จ่าเสยเป็นทหารนะครับ
เฮ้ยอย่าลืมนะวันจันทร์พี่อวยพรแล้ว
อะไรอีกอะยุ่งวุ่นวายกับเราอีกแยะ
ขายดิบขาย
ตาคนนี้เลย
10 ล้อ
ทิปอะไร มาทิปก็มา
เขาจัดอยู่
อ๋อ
ไม่ต้องมาเหมา
ว่าจะทิป
ให้อวยพรเขาหน่อยดิโอ้โหเขาจะ
ไป
นั่งกินแล้วกัน
ผมยังไม่
คอนเซปต์ลุงศักดิ์อะไรนะ
โบราณ
กุ้งแห้ง
คนรักเป็นร้อย
คนรับเป็นร้อย
คนละ
เกียรติเป็นเท่าไหร่
คนละเกียรติเขาบอกว่า
พันบ้าอะไรคนเก็บอย่างน้อย3 ล้านแหละแก
ผมมา
ตอนแรกเขาบอกว่าคนเกลียดเป็นพันไม่ใช่นะครับ คนเกลียดเป็นล้าน
แต่เพื่อนผม5,000 คน
ขอให้ได้ดึงสักที